กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมบีทครับผมหายหน้าหายตาไปนานประมาณ3อาทิตย์นะครับผมที่ผมหายไปก็คอมพังนะครับผมจึงทำให้ผมได้ซื้อคอมมาใหม่นะฮะกลัวมาตัดคลิปเฉยๆนะผมแต่สเปคมันก็ค่อนข้างจะกากลงกว่าคอมที่ผมใช้ตัดทุกวันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอาจจะคลิปคุณภาพอาจจะแย่นิดนึงแต่ก็ทนฟังไปกันแล้วกันเนอะ ซึ่งวันนี้นะผมเราจะมาคุยเกี่ยวกับการ์ตูน anime ที่ผมชอบเป็นอันดับที่2นะครับผมรองมาจากnarutoนะครับผมก็คือ One Piece นะฮะซึ่ง One Piece นะผมปัจจุบันนะผมอยู่ในภาควาโนะนะผมซึ่งภาควาโนะตอนแรกนะผมที่เราได้เข้ามาภาคนี้ใหม่ๆนะผมที่เราได้เริ่มดูภาควาโนะใหม่ๆเนี่ยเราก็คิดว่าบอส last boss ของภาคนี้อาจจะมี2ตัวนะผมไม่ว่าจะเป็นไคโดกับโชกุนโอโรจินะครับผมซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายมันต้องตะลุมบอลกันแน่นอนเลยคือไอ้บอส2ตัวเนี้ย vs กับพวกพระเอกพวกลูฟี่กลุ่มหมวกฟางอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมแต่ไคโดผมมันได้ฆ่าโอโรจิไปแล้วนะผมโดยการตัดหัวไปนะครับผมซึ่งในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็ตามนะผมก็จะได้บอกว่าเฮ้ยทำไมโอโรจิมันตายง่อยจังวะผมก็ได้ลองหาว่ามันก็ตายแบบกากจริงๆนะผมพลังของ งู8หัวเนี่ยมันเป็นพลังที่ค่อนข้างจะอลังการนะครับผมสเกลมันน่าจะสูงกว่านี้นะผมไม่น่าจะตายง่ายประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปดูใน Google ดูใน Facebook แล้วประมาณนี้ผมก็จะมีคนตั้งทฤษฎีต่างๆเลยนะครับผมซึ่งผมเห็นทฤษฎีหนึ่งครับผมเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากนะครับผมแล้วก็อิงตามตำนานด้วยนะครับผมอย่างที่รู้กันนะผมว่าผลปีศาจของไคโดนะผมเป็นผลปลานะครับผมซึ่งมันก็อิงตามตำนานของจีนนะครับผมซึ่งปลาคาร์ฟจะกลายเป็นมังกรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งผมก็ได้ใช้หลักการนี้ในการหาเหตุผลว่าทำไมโอโรจิมันตายง่อยแท้ว่าหรือว่ามันอาจจะยังไม่ตายนะครับผมก็คือก่อกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมได้เข้าไปหาตำนานที่เกี่ยวกับยามาตะโนะโอโรจินะครับผมหรือว่างูยักษ์8หัวผมเป็นตำนานของญี่ปุ่นเขานะครับผมซึ่งในตำนานก็จะมีเขียนไว้ว่าครั้งก่อนนะผมมีเทพอิซานางิกับเทพอิซานามินะครับผมเป็นเทพของบิดอนมารดอนนะครับผมตามที่ผมได้อ่านมานะผมที่สร้างประเทศญี่ปุ่นขึ้นมาโดยการกวนน้ำทะเลนั้นนะครับผมซึ่งก่อให้เกิดอสูรตัวหนึ่งก็คือยามาตะโนะโอโรจินะครับผมซึ่งไอ้งู8หัวเนี่ยมันก็ไปทำลายหมู่บ้านต่างๆนะผมและแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีหญิงสาวที่ต้องสังเวยให้มันนะครับผมแต่ละคนแต่ละหัวอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเทพซูซาโนะนะครับผมก็ได้ผ่านมาพอดีแล้วก็ได้ทำการช่วยโดยการที่แบบมอมเหล้าของไอ้งูเนี่ยนะครับผมให้ทั้ง8หัวแล้วก็ตัดทั้ง8หัวให้ขาดจนทำให้โอโรจิถึงตายไปนะครับผมซึ่งมันก็จะซึ่งตำนานเนี่ยผมมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ผมขอไม่ลง detail รายละเอียดเยอะนะครับผมเผื่อกูลง detail ไปแล้วกูผิดนะครับผมกูจะโดนด่านะครับผมนั่นแหละครับผมก็จะเห็นว่านะผมเทพซูซาโนโอเนี่ยต้องตัดถึง8หัวเลยนะครับผมถึงโอโรจิถึงยามาตะโนะโอโรจิถึงจะตายนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผมเลยใช้เหตุผลเนี่ยแหละครับผมเหตุผลโง่ๆของผมเนี่ยแหละแต่มันอาจจะถูกไงเอาเหตุผลโง่ๆเนี่ยมาอิงกับวันพีชนะครับผมซึ่งไคโดมันตัดไปแล้ว1หัวครับผมแสดงว่าโชกุนโอโรจิก็สามารถเกิดได้อีก7ครั้งหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมนี่คือกูมั่ว ล้วนๆเลยไม่มีหลักฐานทั้งสิ้นเลยนะครับผมคือซึ่งเห็นแล้วนะผมจึงทำให้ผมคิดว่าโชกุนโอโรจิเนี่ยมันยังไม่ตายนะครับผมแต่อาจจะแบบซ่องสุมกำลังหรือไม่จะเป็นการหรือการที่ไคโดฆ่าโอโรจินะครับผมอาจจะเป็นแผนการของไคโดกับโอโรจินะครับผมว่าให้เป็นการหลอกกลุ่มหมวกฟางหรือหลอกพวกพระเอกนะครับผมว่าโอโรจิกับไคโดมันแตกคอกันในประมาณนั้นนะครับผมจึงทำให้พระเอกอาจจะประมาทได้นะผมจึงทำให้พลิกสถานการณ์กลับมาชนะอะไรประมาณนั้นนะผมอาจจะเป็นแผนการของไคโดและโอโรจินะครับผมซึ่งอาจจะทำให้หลอกทุกคนเลยประมาณนั้นนะผมและโอโรจิอาจจะไปซ่อนแล้วก็ค่อยมาตอนหลังมาตลบหลังพวกลูฟี่อีกทีนะครับผมหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมและนั่นคือทฤษฎีของผมในวันนี้นะผมอาจจะแบบมั่วนิดนึงนะผมมึงไม่ต้องฟังอะไรเยอะนะผมช่องเราจะเป็นช่องที่แบบไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เอาตรงๆก็ไม่มีสาระนั่นแหละก็ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม